ชีวิตของคนเรานั้น ไม่เหมือนคน อื่นเลย เพราะประเทศไทยแดดจ้า แถมชีวิตของคนเราก็ไม่ค่อยรวย จึงทำให้ต้องไปทำแบบนี้ สภาพ อือหือ ไหวไหมนะนะฮะ ไหวไหม
หนูจะมาช่วยเหรอคะ
ก็อยากช่วยอยู่แต่มันช่วยไม่ได้ตอนตอนนี้มันเป็นตะกล้อง
ถ้าเราเป็นเด็กอะ
ดูสภาพคนนู้น คนนี้
สบาย
คนนู้น คนนี้
สบาย
สภาพ
เละตุ้มเป๊ะ
จุ่มหัวกันเลยตุ้มเป๊ะมากเลย อ่ะ
แม่มันจะเข้าตาพ่อแล้วนะ
อันนี้สรุป เดินตุ๊บเดิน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 แล้วก็เอามา
เดินไปเดินมา
สภาพ ตัดมาที่ว่าเราเนี่ยอยู่ในโลก โอ้ my god โยนตะกร้าก็ไม่ถูกอีก แต่ก็ต้องเดินไปเก็บเนี่ย เนี่ยเดินไปเก็บ ชีวิตของคนเรา
เดี๋ยวตากล้องไปไม่ได้นะ
โตไปเรียนเก่งๆนะ จะได้ไม่มาทำแบบนี้
หนาเนี่ย